ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง มาแล้ว ดูตู้สล็อตตู้ผลไม้คลายเครียดแก้เซ็งกันนะครับ ฟังชัดๆ ดูนะครับไม่ได้เล่น <laughs> ขำๆครับขำๆ ตัวดีตู้โดนเจ็บไปอีกแล้วครั้งที่สอง ก็ไปโดนไป อาทิตย์กว่าแล้วครับอาทิตย์กว่าแล้วมาแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบ วันนั้นที่คุยกับ เอฟ ซี ไว้ว่าจะเล่นสูตร เอฟ ซี ให้ พรุ่งนี้ที่คอมเมนต์มาจะเล่นให้ดูพรุ่งนี้พอดี พรุ่งนี้มาก็โดนเจ็บครับโดนเจ็บโดนปิดตู้ชั่วคราว สายเก็บไว้ด้านหลังครับล็อกไว้ด้านหลังเรียบร้อยไม่สามารถเปิดได้ ก็สอบถามเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะครับใครโดนบ้างที่ไหน ก็ หลายที่ครับโดนเหมือนกันครับโดนเจ็บบางที่ก็โดนไปสองอาทิตย์แล้วว่างั้น อันนี้ก็โดนไปอาทิตย์กว่าแล้ว ก็สอบถามพนักงานก็เขาก็บอกว่าไม่เกินสองอาทิตย์นะครับ ไม่เกินสองอาทิตย์ก็คงจะเปิดได้ว่างั้น ก็ แจ้ง เอฟ ซี มา นี่ก็ดูดูไปก่อนไม่ได้เล่นก็ดู ดูดู ดูไปก่อน ก็ไม่ได้เล่นก็ดูไปก่อน เดี๋ยว พอเปิดได้ก็จะเล่นสูตรคอมเมนต์ เอฟ ซี ให้นะครับก็จดไว้เรียบร้อยแล้วรอเตรียมเล่นแล้วครับ ก็บอก เอฟ ซี ไว้เรียบร้อยด้วยว่าพรุ่งนี้รอดูได้เลยว่างั้น <laughs> ผ่านมาอาทิตย์กว่าแล้ว เอฟ ซี คงจะรอดูทำไมนานจัง <laughs> ก็เล่นไม่ได้นะครับตู้โดนเจ็บ โดนเจ็บก็ หลายที่ครับหลายที่ ก็หลายที่โดนเจ็บไป มี มี ก็เก็บไปพร้อมกันก็ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็โดนเจ็บไป โดนปิดไปก็หลายที่ครับหลายที่อันนี้โดนไป อาทิตย์กว่าแล้วครับ อาทิตย์กว่าแล้วประมาณสองอาทิตย์รอดูครับรอดูสองอาทิตย์รอฟังข่าว ประมาณสองอาทิตย์ มาแจ้งข่าวให้ทราบ ครับ รอดูรอฟังข่าวจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่ <laughs> สองอาทิตย์ก็พนักงานก็ผมก็สอบถามแล้วนะครับ ติดต่อสอบถามว่าไม่เกินสองอาทิตย์ว่างั้นรอดู รอข่าวรอฟังข่าว แต่บางพื้นที่ก็บอกว่าสองอาทิตย์แล้วว่างั้น อันนี้ไม่ถึงสองอาทิตย์ยังไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับ ก็บอกไว้ก็ ฝากติดตามไว้ครับจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วย ครับผม